เรือซีดากอนทวาราเป็นเรือน้ำมันดัดแปลงถูกจับที่เมืองบาตัมประเทศอินโดนีเซีย มีลูกเรือไทย สอง คนและลูกเรืออินโดนีเซียอีก สี่ คนปปสประเทศอินโดนีเซียได้ดักจับระหว่างทาง เรือออกจากประเทศไทยจะไปจังหวัดอาเจะยึดของกลางเมทแอมเฟตามีน และยาเสพติดประเภทอื่นๆ รวม สอง ตันมูลค่า สามร้อยสิบสอง ล้านเหรียญหรือประมาณ หมื่น ล้านบาท เป็นเครือข่ายกัปตันตุ้ยเจ้าเดิม ทางตำรวจในหลาย ๆ ประเทศกำลังต้องการตัว สินค้ามูลค่าสูงที่เอามาใส่ในเรือ มาจากรอยต่อสามเหลี่ยมทองคำไทยพม่าลาว โดยใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านขนม้าส้มกับน้ำแข็งลงเรือสองตันในท่าเรือประเทศไทยโดยไม่มีใครเห็น อาจจะเป็นปาฏิหาริย์ของหลวงปู่เข็ม เดินทางผ่านเส้นทางอ่าวไทยแบบล่องหน แต่สุดท้ายไปเกมที่บาตัมประเทศอินโดนีเซีย โดนปปสอินโดนีเซียจับได้ หลวงปู่เข็มก็ไม่ช่วยบังตาสำหรับน้องๆที่เคยเข้ามาถามว่าถ้าลงเรือแล้วจะลงทุนกับอะไรดีส่งน้ำแข็งกับม้าส้มเที่ยวเดียวมูลค่าเป็นหมื่นล้านยูนิคอร์นตัวต่อไปต้องเป็นของเราแน่นอน